สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเอาเลข ชุดนี้มาฝาก อีกรอบหนึ่ง เลขชุดเดิมเนี่ยครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมา ที่มันออกอะไรครับศูนย์หกสามเจ็ดเก้า ไอ้นี้มันไม่ออกใช่ไหมตรงที่เราเขียนไว้สามคู่ แต่ว่า ไอ้งวดเนี้ยนะมันออกแต่ว่าไอ้ชุด ชุดนี้มันก็มาเหมือนกันนะครับเก้าห้าเนี่ย เนี่ยไอ้สามตัวเนี่ย เห็นไหมที่มันออกสามเก้าห้าใช่ไหม แล้วตรงนี้มันก็มาสี่สามสามสี่ตรงนี้ก็เก้าห้าห้าเก้า แล้วงวดที่แล้วอ่ะเราให้เก้าหก เลขเก้าหกหกเก้ามันไม่ออกใช่ไหม ทีนี้มันมาออกข้างล่างครับ ออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นี่ครับ นี่เราเราต้องเปลี่ยนไป เน้นข้างล่างอีกแล้วครับแต่ข้างบนก็อย่าลืมนะครับ ซื้อไว้ติดไว้ก็ยังดีนี่ งวดใหม่ครับ ที่สิบหก คำนวณให้เรียบร้อยครับเอาไป พิจารณาดูครับ เอาไปรวมกับสูตรของอาจารย์อื่นก็ได้ ไอ้เจ็ดห้าเก้าถ้ามันมามันก็มานะครับบางทีมันหลุดไปงวดหนึ่งแล้วมันก็มาอีกก็อย่าลืมแล้วก็ ข้างล่างก็ได้ศูนย์หก ถ้ามันมาทะแยงแบบเนี้ยเนี่ย มันก็จะได้แบบเนี้ยเลขแบบเนี้ย นี่ครับ เอาไปลอง นี่ดูครับ ก็ คำนวณมาให้เรียบร้อย แล้วก็มันจะมีอีกสูตรหนึ่งครับ นี่ครับ สูตรนี้ก็เดินดีเหมือนกันครับ ไอ้สองตัวเนี่ยเอาไปเป็นเลขเด่นเลขได้เลยครับเนี่ย นี่ครับที่ผมทะแยงไว้ให้เนี่ย ไอ้สามตัวนี่มันก็มาตัวหนึ่ง พวกนี้บางทีมันก็มาครับมาทีละตัวสองตัวมั่งอย่างเงี้ยออกศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง มันก็มีทั้งเก้าหนึ่ง อันนี้ก็เจ็ดเก้าเจ็ด นี่เก้าเก้าหนึ่งก็มา แล้วอันนี้มันก็มีห้าอันนี้มีเจ็ด ไอ้ที่ผมเอาลูกศรชี้ไว้ให้เนี่ยมันมักจะมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งเลยครับเนี่ยอันนี้เจ็ด ออกเก้าเจ็ด อันนี้ก็เจ็ด ออกห้าเจ็ด อันนี้มีอะไรครับแปด ออกแปดเก้าครับ แล้วงวดนี้ ตรงนี้ได้เจ็ดกับหนึ่งมันออกอะไรครับ เจ็ดเก้ากับหกหนึ่ง นี่ครับ แล้วตรงเนี้ย มันมักจะมาที่ผม ติ๊กไว้ให้นะดูครับเลขมันจะมาตลอด นี่ครับ เนี่ยเห็นไหม เก้า เก้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งห้า ห้าเจ็ดแปดห้า อันนี้สี่ ออกสี่สี่กับแปดเก้า อันนี้อะไรครับมีหก หกกับเก้า นี่ครับเก้ากับหกหกหนึ่งเจ็ดเก้า อันนี้มาทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งแล้วก็ อันนี้ ออกศูนย์หกสามศูนย์เก้าสามมาครับนู่นอยู่ข้างบน นั่นหกสามก็มาเก้าก็มา ถัดมาข้างบนนั่นได้สี่กับแปดใช่ไหม ไอ้สามตัวบนมันมีห้า มันออกอะไรก็สามเก้าห้าสี่สามนี่ครับ สี่สามสี่กับแปด ตัวนี้ได้แปดห้าสาม ได้สามกับเจ็ดมันออกอะไรครับเจ็ดเก้ากับศูนย์สามอันนี้ก็สองตัวเหมือนกันครับ เป็นเลขวิ่งได้เลยครับเนี่ย แล้วก็งวดใหม่ นี่ครับงวดใหม่ สามตัวข้างบนอ่ะเจ็ดหนึ่งแปดต้องมาตัวใดตัวหนึ่งครับ แล้วก็ไอ้ที่ผมติ๊กไว้ให้ที่มัน ลูกศรชี้ขึ้นไปอ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้หนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้าสองตัวต้องมาตัวใดตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับเอาเป็นแนวทาง เอาไปจับคู่กับบางทีอาจารย์อื่น คลิปนี้ก็เอาเลขเด่น มาฝากแค่นี้ก่อนครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับ ขอบคุณครับ